วันหัน มือลง วันหัน
กลับคืนมาเป็นเอกราช ทรงที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ ต่างของชาติไทย ภายหลังกรุงศรีอยุธยาเสียจาก
ถามนะครับเจ้าที่ถ่ายภาพครับ
หวังที่วางไว้นะครับ มีจุดบริเวณไหนที่ต้องรับผิดชอบขออนุญาตนักเรียนนะครับ ต่อด้วยความเคารพเลยนะที่ นะยัง ยังไม่มีไม่กวาดไม่มีของก็ช่วยกันนะฮะบริเวณด้านหลังนะครับที่ ผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านเลยนะครับโดยเฉพาะทางด้านของ มีกิจกรรมนะในด้านการปลูกต้นไม้นะครับและ มีแปลงผืนป่านะหนึ่งวัดหนึ่งแปลงนะครับด้านหลังนะฮะ
ที่ทุบเป็นน้ำไอ้เนี่ยครับไอ้ที่ผลิตเอทานอลครับ
เช็คเช็คหนึ่งสองสาม
ไปเลยครับหามาสามสิบไปนะครับไปเลยครับเอาเรียนรถไปด้วยเลยครับเรียนอันนี้รถนะครับเรียนรถเลย